ลุ้นการเมืองกันแม่เรียกว่าเข้มข้นกันเลยนะฮะจริงๆลุ้นกันมาตั้งแต่วันพุธแล้วล่ะนะฮะว่านายกรัฐมนตรีของไทยนะฮะจะชื่อนายเศรษฐาทวีสินหรือไม่นะฮะสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็ต้องเลือกนายกรัฐมนตรีกันใหม่เมื่อวานนี้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและในท้ายที่สุดก็เป็นไปตามคาดนะฮะก็เรียกว่าลอยมาแล้วฮะคุณแพทองธารชินวัตร
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรนะครับก็ได้รับเลือกจากสภานะครับให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
ค่ะ
31 ของประเทศไทยและเป็นนายกผู้หญิงเนี่ยนะฮะคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์นายกของบ้านเราด้วยและอายุน้อยที่สุด
ค่ะ
สำหรับนายกในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เชื่อว่าพี่น้องชาวไทยติดตามกันอยู่ดิจิทัลวอลเล็ตตกลงไปต่อไหมนะเพราะอย่าลืมนะฮะว่าดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายของคุณเศรษฐาทวีสินนะ
ค่ะ
แต่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย
ของพรรคใช่ไหมคะ อืม
ที่ใช้หาเสียงถึงแม้ว่าคนที่จะพูดบนเวทีประกาศนโยบายนี้จะเป็นคุณเศรษฐาก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับท่านผู้ชมฮะอาจจะต้องไปดูรายละเอียดนะฮะเพราะว่าคณะรัฐมนตรีทั้งชุดเนี่ยหลุดไปหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าคุณแพทองธารจะต้องฟอร์มคณะรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่และคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นี้เนี่ย ก็จะต้องแถลงนโยบายต่อสภาตรงนั้นแหละครับท่านผู้ชมฮะต้องไปดู ว่าคำแถลงนโยบาย1 2 3 4เนี่ยที่เดี๋ยวจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะฮะ จะมีเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตด้วยหรือไม่
ค่ะ
คือถ้าไม่มีเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมาย
ค่ะ
เพราะถือว่าเอ้าใช้เป็นนโยบายหาเสียงกับพี่น้องประชาชนไปแล้วเพียงแต่ว่าก็ต้องไปดูรายละเอียดเนื้อใน ว่าสรุปแล้วเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือไม่อย่างไรอันนี้รอติดตามกันนะครับท่านผู้ชมฮะก็เรียกว่าการเมืองนี้ไปไวมากเนาะเพราะว่าเมื่อวันพุธก่อนนู้นนะฮะก็ยุบพรรคก้าวไกล
ค่ะ
นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางแกนนำพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลเองหลังจากที่ถูกยุบนะฮะแล้วก็ตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้ต้องตั้งพรรคใหม่ ก็คือพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมก็นำโดยคุณเท้งณัฐพงษ์และคุณไหมสิริกัญญานี่นะฮะโอ้โหเรียกว่าการเมืองเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
อนาคตการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ